สวัสดีครับ พบกับครัวซังกุงครับ พามาดูสวนมะม่วง ครับ ปีนี้ดกครับ ไม่ ประมาณกลางเดือนมีนาครับ รุ่นนี้ น้ำดอกไม้ นี่ น้ำดอกไม้ทั้งนั้นเลยครับ ครับ ดก ดกกว่าหมอยก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ที่นี่แหละครับ ครับ ติดดีครับ ฝั่งนี้ออกดอก ออกดอกออกผล ดกกว่าหมอยก็น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ครัวซังกุง ฟาร์ม ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ ติดทุกต้น ครับฝากติดตามด้วยครับ